สวัสดีทุกคนขอให้ทุกคนฟังเรื่องนี้อย่างสนุกนะคะวันแรกที่ฉันได้ใบขับขี่ฉันก็ขับรถชนผู้ชายหล่อคนหนึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์จนล้มลงไปในแอ่งน้ำร่างเขาเปียกปอนแล้วศพถลันก่อนจะลุกขึ้นถอดหมวกกันน็อกออกเขาเดินมาที่รถตบกระจกแรงจนฉันตัวสั่นฉันค่อยๆลดกระจกลงมือใหญ่ของเขายื่นเข้ามาเหมือนจะคว้าคอเสื้อฉันฉันเน้นกุซีหน้าขึ้นพูดเสียงสั่นว่าสวัสดีค่ะคุณครู เฉินอี้เห็นหน้าฉันแล้วอึ้งแทบพูดไม่ออกลู่เฉียวอันได้ใบขับขี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฉันหดคอเล็กน้อยเมื่อวันเขาหลับตาเงียบไปพักหนึ่งก่อนถามว่าเธอสอบสนามผ่านมาได้จริงๆเหรอ ร่างเขาเปียกโชกดูทั้งโกรธทั้งจนใจเหมือนเหยียบที่ตัวเองฉันกลั้นหัวเราะจนท้องเจ็บบางทีฟ้าคงเมตตาฉันก็ได้แต่ถึงฟ้าจะเมตตาก็ควรรู้จักเปิดไฟหน้าตอนกลางคืนสิเขาหงุดหงิดก้มตัวเข้ามาในรถเปิดไฟหน้าแทนฉัน ด้านซ้ายคือไฟด้านขวาคือที่ปัดน้ำฝนคุณหนูลูกค้ากลางคืนอย่ากดที่ปัดน้ำฝนแล้วขับออกไปอีกนะเสื้อยืดที่เปียกแนบเนื้อเผยให้เห็นกล้ามแน่นรูปร่างสามเหลี่ยมหัวกลับสมบูรณ์แบบอยู่ตรงหน้าฉันเสียงตำหนิทุ้มต่ำแฝงเสน่ห์ฉันเผลอหลุดปากงั้นฉันพาคุณไปเช่าห้องดีไหมเฉินอี้เบิกตาโตเธอว่าอะไรนะ ฉันรีบแก้ก็คุณเปียกทั้งตัวแล้วนี่ไม่ไปเช่าห้องอาบน้ำก่อนเหรอ รถคุณเสียเท่าไหร่ฉันจ่ายหมด ฉันเปิดหลังคารถควักเงินสดกองโตออกมายื่นต่อหน้าเขาสองลุงป้าที่เดินผ่านพากันส่ายหัวสมัยนี้อะไรเนี่ยผู้ชายก็ถูกบังคับยืนเรียกลูกค้าแล้วหรือเฉินอี้ถึงกับอึ้งเจอเธอนี่ซวยจริงๆเขาถอดเสื้อยืดออกเผยลำตัวเต็มไปด้วยมัดกล้ามฉันร้องลั่นรีบเอามือปิดตาแต่ก็ยังแอบมองลอดนิ้วคุณพระแบบนี้ได้ดูฟรีเลยเหรอเขามองฉันแวบหนึ่งยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นนั่งแต่โชคร้ายรถดันเสียเพราะฉันชนเขาจึงต้องเดินเข็นรถเปลือยท่อนบนไปส่วนฉันก็ขับรถเปิดประทุนคลานตามข้างๆขึ้นรถฉันสิเดี๋ยวฉันเรียกคนมาลากรถคุณไปซ่อมคุณถอดเสื้อเดินแบบนี้เดี๋ยวตำรวจจับเราขึ้นมาเถอะ